นเอา Barrett ออกจากแรงใหญ่ไง Barrett มันเยอะแรงเกินไปมันเยอะเกินไปนะ สงสัยมันจะขาย AW ก็บอกนี้ก่อนมั้งมันก็เลยว่า เอา Barrett ออกไปก่อน AW ใหม่เนี่ยจะมีปืนอะไรมาใหม่อีกเหรอเนี่ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สู้อย่างมีสไตล์ ลงเรื่อยไปไม่งั้นนะ มีนกมาเปล่าเนี่ย เดี๋ยวทุกคนด้วยนะผมสวัสดีทุกคนด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคนที่ติดตามแล้วอ่ะ อย่าดื้อนะจ๊ะ มีตัวป่ะเฮ้ย ไม่มีเว้ย หยิบก่อนเลย UMP เอาเฮ้ยมีตัวฝั่งนู้นว่ะ เค้กมีตัวฝั่งนู้นว่ะเค้ก ตัวเดียวว่ะเฮ้ย เอ้า เจอเลยที่เราอะ ล้มสองล้มสอง เค้กล้มแล้วเค้ก เค้กล้มแล้วเค้ก หลังตู้คอนเทนเนอร์เค้ก
ผมอยู่นี่พี่
จะตายแล้วมันล้มไปแล้ว
นี่นะ
ไม่มีสักคนที่อยู่ยาว
ที่มัน
เอาเฮ้ยมันอยู่ไหนแล้ววะตัวที่ล้มอ่ะ เมื่อกี้พี่ยิงล้มไปแล้วนี่วะ
ที่มีที่
อีกตัวนึงหายไปไหนอ่ะมันหนีไปตัวนึงเนี่ย ล่วงซะ M14 กู ใครล่วงวะ ไหวว่าไหวว่าฝั่งนั้นอะ ไหวว่าไอ้เค้กตายมันยังเค้ก
นะพี่
ฮะ
ได้มา
เมื่อกี้มึงยิงมันตายไปยังน่ะ
ยิงแล้วพี่หักเลย
ตายแล้วใช่ไหม
พี่
มึงพูดอะไรอยู่ในคอมึงไว้เค้ก
ล้มพี่ผมยิงล้มมันไม่ตาย
เอามันไม่ตายเลยมันคุณภาพหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้พี่ยิงมันก็ล้มอยู่อ่ะ พี่เก็บ3ตัวแล้วนะ
เฮ้ยมันจะเป็นดี เฮ้ยพี่ มองไม่ได้
อ๋อมันน่าจะตายแล้วเพราะว่าพี่ยิงปุ๊บมันก็ล้มเองมันยิง เองล้มก่อนไงเองยิงมันล้มก่อนไงแล้วคราวนี้พี่ก็ยิงไอ้ตัวนั้นปุ๊บมันก็เลยตายเลย
นั่นที่เราจะมีดูที่คน
เล่นด้วยได้ไหมครับพี่ได้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เลยเดี๋ยวมาเล่นด้วยกันเนาะตาหน้าเลย
หนัก ชอบ
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยมาเล่นด้วยกันตาหน้าเนาะตาหน้า เดี๋ยวสายๆพี่จะทำคลิปสุ่ม AW ให้ดูนะ AW ที่มาใหม่อ่ะ AW ของเนี่ยมันคือเกมอะไรนะลืมชื่อไปแล้วว่าเกมเนี่ย Speed Fighter อ่ะใช่ไหมหรือไม่ใช่ ไอ้ตรงนี้มีที่อัพเกาะอัพเกาะป่ะ ไปเก็บข้าวของ เอาเดี๋ยวเก็บยาก่อนดิ เก็บยาก่อนโอ้โหหากระเป๋าไม่มีเก็บของไม่ได้ ยิดโดมันจะฟักเกอร์อะไรอย่างเงี้ย
จริง
มีตัวไว้เค้กตรงนั้นอะ
ๆดูดิ
อัพเกาะเปล่าเฮ้ยอัพเกาะไหมเนี่ยไม่อัพกูอัพแม่งเลย ใส่เกาะสี่ใส่เกาะขาวแม่งเลย เฮ้ยมีคนชุบนะไอ้เค้กมีคนชุบอยู่ตรงเองไงน้อง เอาเค้กตายแล้วมันชุบเสร็จยังน่ะ
เดี๋ยวมัน ตายหาเลยผมยิง
ยิงตายไปแล้ว
ตายแล้วตายแล้วเหลืออีกตัว มาสอง
มาต้องอะไรอีกตัวนะ ฝากกดแชร์ด้วยครับผมฝากกดแชร์ด้วยนะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์พี่ด้วย ช่วยๆกันหน่อยช่วยๆกันหน่อย ช่วยๆกระทืบไลค์ถึง10,000 sub หน่อยเด้ ให้ถึง10,000 sub หน่อยถึง10,000 sub หน่อย ไหนอะนั่นไง โอ้ตายแล้วตายแล้ว ไม่ติดหัวเลยโดดอะโอ้ ยิงกันแปดโดดยิงไม่ติดหัวเลยแล้วเขาโดดกันยังไงแล้วไม่ได้ฝึกเลยอะเอาค้าง เฮ้ยมีตัวข้างหลังมาเฮ้ย ไหนวะไหนวะ อ๋อจะตายจะตายจะตายลุยเลยลุยเลยจะตายแล้วนะ อยู่หลังต้นไม้ ต้นไม้ใบยะป๊อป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 นี่ห้าวห้าวห้าวยิงซะโอ้ ไปเก็บข้าวของที่ กระสุนไม่พอ
เล่นมาทำงานมีบอลอยู่
นะสู้ๆครับพี่ชายครับผมวรัญยูขอบคุณมากครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วย ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยเนาะคนที่เข้ามาแล้วอ่ะ ใครอยากดูคลิป ที่สุ่ม AW อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยวพี่จะสุ่มคลิป AW ให้ดู AW ใหม่
แล้วก็ดีดีบ้าง
ฮะ
เอดี
ไม่เล่นไม่เล่น แต่น่าเล่นนะพี่ไม่ได้เอาพาโลมามาเก็บกระสุนเนี่ย เฮ้ยมีคนชุบกันข้างหน้าโอ้อยู่ไกลวะ ไม่ได้พาโลมามาเนี่ยมันเก็บกระสุนไม่ได้เนี่ยกระเป๋าก็ยังกระเป๋านี่อยู่เลยเอ้ยกระเป๋าสามพอดีเลย โอ้ยเก็บเสียงโอ้โหเอาเรื่องวะ เป็นปืนนั่นหน่อยเล่นเอเคดีกว่า เก็บข้าวของที่ เฮ้ยมีคนขับรถมาตกใจ อย่าเอ๋ออย่าเหวอ มันมีอะไรเนี่ยมี AW ขายอยู่ในตู้
มันมีบาหลีที่มีเอดี
มันไม่มีบาเลตแล้ว บาเลตมาเอาออกไปแล้ว
โกงเกินเนาะ
อะ
แม่งโคตรโกงเลยบาหลี
มันเอาบาเลตออกจากแรงใหญ่ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ไม่สนุกกันดิอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไม่มีปืนเจาะไอวอลดิอย่างนั้นนะยิงไม่ทะลุไอวอลทำไง ยิงไม่ทะลุไอวอลแล้วจะเอาปืนอะไรยิงทะลุไอวอลเจาะให้ไอวอลทลายอย่างเดียวนะ ยิงให้พังนะ AW ก็ได้ AW ก็สับมันนี่โบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะ ครับผมขอบคุณมากครับ
มองฟ้าไป
พี่เล่นไปเรื่อยๆนะพี่เล่นไปเรื่อยๆนะ เล่นไปเรื่อยนะเจอคนก็ยิงนะไม่เจอพี่ก็ไม่ยิงอ่ะไม่ได้ยิงใครอ่ะ เค้กตรงนี้มีอัพเกาะน้องชาย
คือหน้ามีตัวพี่ หน้ามีตัว
หน้าตรงไหนวะเนี่ยมึงไม่มาอัพเกาะนี่ก่อนไง
เยี่ยมเลย
โอ้โหมึงอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมน่ะ ไปเก็บข้าวของที่ไม่ได้ใช้ มันลิงเข้ามาแล้ว เดี๋ยวดักสลิงตายเปล่าวะ
เยี่ยมเลย
เก็บสองตัว
กำลังไปมันชุบกันขึ้นมาแล้วมั้งเมื่อกี้เห็นมันอยู่มันน่าจะไม่มีอะไรมากมาย อยู่ฝั่งไหนเค้กเดี๋ยวพี่จะยิงให้ไอ้น้องปั๊บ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 โอ้โหปั๊บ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 ลวงหนึ่ง ลวงหนึ่งเค้ก
พี่ผม เลยล่ะ เที่ยวผมยิงตัวไม่ตายแล้ว เออ ถามที่หน่อยเบอร์สาม
เค้กล้มได้ไงวะเค้ก
ผมลืมลอยหลังอยู่
ฮะ
ลอยหลัง เขาเพิ่งไป10 นาทีเดือน เดือนนี้มันทำอะไร ดูดิ
เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว
โอ้เพื่อนเล่นอะไรเนี่ย
อยู่ไหนก็หมดอ่ะเฮ้ยตามมายังเค้ก
เพื่อนแม่งห่วงเก็บของจริงเพื่อนวิ่งมาเก็บของกับผมอ่ะ
<laughs>
แม่งมี
เพื่อนห่วงเก็บของไอ้
ของ
เดี๋ยวไปหาเหรียญให้เดี๋ยวหาเหรียญให้
โอ้แม่งยิงลงไปหนึ่งเหลี่ยม
อุ้ยอุ้ยเหี้ยเก็บปืนผิดชีวิตเปลี่ยนแล้วกู อุ้ยเฮ้ยจะเก็บของผิดทำไมนักหนาวะแม่งเอ้ย
นี่นะ
มีเหรียญอยู่มีเหรียญอยู่ มีเหรียญอยู่มีเหรียญอยู่
เพื่อน
<laughs> เอาเรื่อง ข้างหลังไม่ได้ชุบดีกว่าเดี๋ยวไปชุบข้างหลังดีกว่าเดี๋ยวลงมาเก็บของนี้ก็ได้เค้กมี AW แล้วก็ยาอยู่เนี่ยโหดจังครับโอ้ยโหดที่ไหนแล้วไม่ได้โหดมันฟุกเข้าใจไหมน้องชายมันฟุกอ่ะ
ร้อยเหรอพี่
มันฟุกมันฟุกมันฟุก ตรงนี้มีกระสุน AW เพียบเลยว่ะเฮ้ยกูเล่น AW ด้วยมึงตอนนี้ ฮะ มันวงฟ้านี่หว่าเอาเฮ้ยกูจะซื้อของเอาซื้อของนอกวงไม่ได้หรอ เอาได้ มาเค้กเกิดมาเค้ก เค้กเกิดมาเค้กมาเอาปืนตรงนี้ได้นะ พี่ขอ ทิ้งของก่อน พี่จะเอา AW พี่จะเล่น AW คู่ ตรงนี้มีปืนเพียบเลยเนี่ยเค้ก มึงจะเอา AW พี่ไปไหมน่ะ เก็บให้พี่ AW อ่ะ จะเล่น AW ฮะไหน AW พี่ไปไหนก็บอกนึง
เดี๋ยวพี่ผม คือพี่ต้อง
เอาเฮ้ยมีคนมาน่ะวันไรนะ เฮ้ยแล้วก็ AW ไม่มีอ่ะกูแล้วกูจะเล่นปืนอะไรอ่ะ โอเคก็ไม่พี่ก็บอกนึงเองเอาคาไป
ไหนพี่
เออเอา AW ให้พี่ ไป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 เข้าวงไปมียาวมึงอ่ะ เอาเฮ้ยมาวะ เอาเอาเอา เอา เอาได้รถพอดีเลยเค้กไป พาพี่กลับรถไปหน่อย เอาเฮียไม่ตายวะเฮ้ยไอ้เค้กพาพี่กลับรถหน่อย เร็ว พาขึ้นรถไปหน่อยเร็ว เองนะครับ เออ
นี่ผมไม่รู้
ค้างค้างค้าง เอาค้างกูค้าง เฮ้ยเอาไอ้นี่ใครยิงตายวะไอ้เหยียบแม่งเลยใครยิงไว้เค้กยิงไง ไปเก็บข้าวของที่ไม่ได้ใช้เฮ้ยมีคนอยู่หน้าวะเฮ้ยมีคนโหลดสลิงมาวะเค้ก มีคนโหลดสลิงมาวะ ตาย
เดียวที่เดียว ครับผม
ตายตาย
ใจ
ไม่เข้าใจเอาเฮียเก็บของไม่ได้ <laughs> ทีนี้แม่งมาเก็บของไววะเฮ้ยทีมเราเนี่ย โอ้ยโอ้ยเก็บปืนผิดชีวิตเปลี่ยน The fucker
ที่ ให้เก็บของ ที่
อะไร
ของไหนหมด
ฮะ มีตัวอยู่ตรงไหน
น่ะเก็บของไป
อะไรอะสายสไนเหรอครับพี่ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่สายสไนครับพี่อยากเล่น พี่ยิงไม่ค่อยโดนหรอกสไนอะแต่พี่อยากเล่นพี่อยากเล่น
สายพานครับ ที่เรา
เฮ้ยใช่ไหมนะใช่ไหมนะไม่ใช่ไม่ใช่
พาน
พี่ไม่ใช่สายสไนแต่พี่อยากเล่นเด้อ เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนั้นวะ อืมอืม ลวงแล้วลวงแล้วไอ้ตัวนั้นอะโดน AW เข้าไปแล้วปะปุปะโปะแปะเดี๋ยวพี่จะตอนสายๆพี่จะทำคลิปสุ่มสไนให้ดูสไนใหม่อ่ะ ฝากกดแชร์ด้วยครับผมฝากกดแชร์กดติดตามด้วยเนาะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามพี่ฝากกดแชร์กดติดตามด้วย ไอ้วอไอ้เค้กไอ้วอเค้กมีไอ้วอยังเค้ก
โอ้ยเยี่ยม
ฮะถ้าส่วน AW ไม่มีว่ะมีเลย28ได้ไหมเนี่ย ส่วนเหลือ28เนี่ยจะได้ไหมเนี่ย ไปเก็บข้าวของที่เขาเพิ่งใช้ ดูสไนก็ไม่มี skin นะเห็นไหมเนี่ย กากขนาดไหนสไนก็ไม่มี ขอให้ได้ที่หนึ่งนะครับโอเคครับผมฝากกดแชร์พี่ด้วยนะจ๊ะเอ้ยข้างบนมีคนยิงกันว่าสนใจไหมนะ ตุ้มตุ้มโอ้ยเอ้ย เฮ้ยตุ้มเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ยดิจิตอลเลยป่ะ เออ นี่กูลาดได้เว้ย กูลาดได้เว้ย นี่ นี่โคตรฟุกนี่ นี่เฮ้ยโหกระสุนหมดอ่ะโห สับติดสับติดเดี๋ยวสับกระสุนก่อนแป๊บนึงหลังหินหลังหิน อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย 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 อุ๊ยโอ้ยสไนบ้าอะไรซ้ำเป็น10 ทีไม่ตายวะ
ที่มา เขาอยาก
กระสุนหมดแล้ว อิช อิช ตาย กระสุนตะไนพี่หมดไวเค้ก น้องชาย อิช นัดสุดท้ายนัดสุดท้ายรัวหัวแตก กระสุนหมดแล้วเหลือนัดสุดท้ายเจ้าจอร์ดมันยอดมาก ไปเก็บกระสุนตะไนมา โอ้ยกูไม่มีกระสุนตะไนไอ้เค้กอยู่ไหนนะ ดูนัดสุดท้ายวะเอาวะ ตุ้มเฮ้ยโอ้โหหมดแล้วกูหมดแล้ว บกบกโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ยมันอยู่ในนี้ว่ะ บึ้ม เฮ้ยมันตายแล้วในนั้นไหนทิศมันตายแล้ว กระสุนตะไนขอมั่งกระสุนตะไนหมดแล้วไม่มีเลยศูนย์ ขอมั่งดิขอกระสุนตะไนมั่งดิ โอ้ AW เอาเรื่องว่ะ16 คิวเลยว่ะ แม่งยิงแม่งคนเดียวกู เฮ้ยพี่มีกระสุนแล้วเอากระสุนมาให้พี่บ้างดิ โอ้ยหายตายแล้ววิ่งตายตายตาย
เอาเพื่อน
แม่งกระสุนไม่มีกูก็ตอบโต้ไม่ได้จริงเงี้ยไอ้
กันเลย
เฮ้ยขอกระสุนหน่อยกระสุนไม่มี ตายหากันหมดเลยชิบหายไอ้เค้กมีกระสุนตะไนไหมน่ะ
พี่มาช่วยผมก่อนพี่พี่มาช่วยผมก่อน
กูกำลังไปกูกำลังไป โอ้ตายพิษ เว้ยกูไม่มีกระสุนตะไนมีกระสุนตะไนได้ตายกันบ้างเนี่ยไอ้พวกเนี้ยโอ้แค่2ตัวเองน่ะโอ้เกิน โดนหัวมันบัก damage ใช่ไหมอ๋อโอ้ย16 คิวกูให้ตายเถอะพระเจ้าโอ้ไม่งั้นเด็กเก็บ18 คิวเลยนะ โคตรมัน
พี่เอาเพื่อนไหนครับพี่
ฮะ
เพื่อนมาจากไหนพี่จะไปมันฆ่าศูนย์คิวทุกคนเลย
เอา ก็มันไม่ทำอะไรเลยอะดู damage ศูนย์
เหี้ยไม่ทำ
damage ศูนย์ได้10,142เว้ยแม่งคนละเกียดเลย
อะไรของเพื่อนวะ
แม่งกูไม่มีกระสุนไหน
จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่นะครับผม พี่ stream เกมทุกวันนะครับผมทางช่อง JJ เกมทาง Facebook นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ